เข้าเลย
สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ วันนี้มีเสื้อผ้าเก่ากันหนาว
ซื้อเสื้อนี่เยอะแยะตอนเข้ามามันซื้อ
มาดีๆ ได้
ถามหา
ได้แล้วนี่ เพราะตัวนั้นมันมีแต่ตัวเล็ก
มีตัวเล็ก แต่รอบหน้าค่อย
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยซื้อ
รอบหน้าซื้อเอาตัวใหญ่มาให้เลย
เออ
ครับ ถูกครับ
นั่นแหละ รอบนี้จะขายลุงด้วย
สินค้าถูก
ใหญ่สุดอะ
ไม่ได้เจอนานต้องขายก่อน
เออ เสื้อกันหนาว ถูกๆ ครับ มานะครับ อากาศเย็นแล้วครับ วันนี้
ช่วยงานเขาดี
มีเสื้อผ้าราคาถูกเยอะแยะเลย
พ่อไปสระบุรีมาเนี่ย
เสื้อกันหนาวเยอะแยะครับ ขายถูกมาก
อีทใครทำให้แก
ทำเองสิ ทำเอง
ทำให้ด้วย
มาเถอะ จะทำให้ เสื้อผ้าสวยๆ เลยครับ ถูกมากนะ 50 บาท ขายได้ไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อ มาเถอะ เนี่ยครับ กางเกงยีนก็ตัวละ 50 บาท ถูกมากครับ ใช้คนละครึ่งไหมครับที่เนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวมานะครับ
ไม่มี ไม่ได้ใช้
เช้าวันเสาร์ตลาดนัดเมืองคง
เสื้อกีฬาของตาอีท เสื้อกีฬา
เลือกเลยครับ เลือกเลยครับ เนี่ยแม่ค้าลูกค้ากำลังเข้ามา เดี๋ยว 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 เอาเลยครับ 50 บาท โอ้ย ถูกมาก ขายได้ไงเนี่ย มีแต่เสื้อสวยๆ ครับ
เดี๋ยวกิ๊กเขาก็ซื้อให้ดอก เดี๋ยวกิ๊กเขาก็ซื้อให้ดอก
ครับ นี่เสื้อกันหนาวครับ อากาศเย็นเลย 50 บาทครับ ถูกจริงๆ ครับ แล้วสินค้าดีมากครับ เสื้อผ้า เนื้อผ้าดีมาก เห็นยัง เข้าไปดูดิ ตาอี๊ดพาเที่ยวเข้าไปดูเลย ครับผม กดไลค์ให้หน่อยนะ กดติดตามให้ด้วย เอาเลยครับ นี่